ທ້ອງຖິ່ນຂອງໄທລາວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອຸ້ຍ ຕົກໃຈ <laughs> ລອງມາເດ້ ເຈົ້າວ່າຊິງາມກວ່າເກົ່າ. <laughs> ດີໃຈຢູ່ບໍ່ ຊິມີຄົນມາຂໍເປັນເຂີຍນີ້ ດີໃຈບໍ່? <laughs> ສະບາຍ ຫ້ອງນອນເດ້. ແມ່ເຖົ້ານອນຢູ່ບ່ອນໃດ? ນອນນີ້ເນາະແມ່ເຖົ້າ. ອໍ ແມ່ເຖົ້ານອນນີ້. ອໍ ສາວສຸກນອນຢູ່ນີ້ບໍ່? ອໍ ສາວສຸກນອນຢູ່ບ່ອນນີ້. ນ້ອງສາວເດ້ ນ້ອງສາວສຸກນອນຢູ່ໃສ? ອໍ ສາວສຸກນອນຢູ່ນີ້ເນາະ. ນ້ອງແຫຼະ ນ້ອງຂອງສາວສຸກນອນຢູ່ນີ້ ແມ່ລະນອນຢູ່ຫັ້ນ. ອໍ ລູກເຂີຍມານອນຢູ່ພີ້. <laughs> ມາຢອກຊື່ເດີ <laughs> ມາຢອກຊື່ ມາຢອກເດີ. <laughs> ເອີຍ <laughs> ຜູ້ໃດມັກສະໄຕແບບນີ້ຫັ້ນນະ ສາວສະໄຕຢູ່ນອກຢູ່ນາເນາະ ບ່າວລັດແນະນຳເນາະ ໃຫ້ເອົາຢູ່ຕາມເນາະ ຢູ່ຕາມບ້ານນອກບ້ານນານີ້ແຫຼະສະບາຍ ວ່າເລື່ອງລູກເລື່ອງເມຍເນາະ. ຖ້າເອົາຢູ່ໃນເມືອງເນາະ ສັງຄົມເອີ້ນວ່າຢູ່ໃນຄວາມພັດທະນາສີວິໄລຫຼາຍແລ້ວນະ ຈະອັນນັ້ນເນາະ ວ່າເລື່ອງການແຕ່ງໂຕກະໃຊ້ເຄື່ອງສຳອາງຫຼາຍເນາະ ຢູ່ໃນເມືອງຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຜູ້ສາວຈະໃຊ້ເຄື່ອງສຳອາງຫຼາຍ ເບິ່ງອອກຍາກໄດ໋ວ່າຜູ້ໃດງາມຜູ້ໃດບໍ່ງາມເນາະ ຢູ່ໃນເມືອງເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍງາມຍ້ອນການສັນຍະກຳຫັ້ນນະ ແລ້ວກະການແຕ່ງໂຕເນາະ. ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານນອກບ້ານນານີ້ຄືບ້ານສາວສຸກນີ້ ຈະງາມແບບທຳມະຊາດ ງາມແບບບໍ່ໄດ້ແຕ້ມບໍ່ໄດ້ແຕ່ງປານໃດເນາະ. ຄືສາວສຸກນີ້ລາວບໍ່ໄດ້ທາແປ້ງທາຄຣີມຫຍັງເລີຍເດ້ນີ້ ໜ້າຮັກແບບທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດ. ຄັນໄປແຕ່ງ ໂອ້ຍ ກະແຈ່ມແລ້ວແຫຼະນີ້. ຄົນຢູ່ບ້ານນອກບ້ານນາເນາະ ເຮັດວຽກຫຼາຍສາວສຸກ ແຕ່ລະມື້ໄປໄຮ່ໄປສວນເນາະ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນມາລ້ຽງຄອບລ້ຽງຄົວ ລ້ຽງແມ່ລ້ຽງນ້ອງ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ຊ້ອນປູຊ້ອນປາ. ຄືຄລິບກ່ອນເນາະ ທີ່ບ່າວລັດຖ່າຍເອົາ ເພິ່ນກະພາບ່າວລັດໄປເບິ່ງວິທີການຊ້ອນປາຂອງເພິ່ນເນາະ ວິທີການຊ້ອນປາ ຊ້ອນກຸ້ງ ຊ້ອນເນວຢູ່ໃນແມ່ນ້ຳເຊເນາະ. ໂອ້ ສາວສຸກມາໃນຕັກບາດໃດຢາກຖືກໂລດເນາະ <laughs> ຖືກເນວຖືກປາໂລດນີ້ນະ. ວ່າຢາກນອນແລ້ວບໍ່ແມ່ເຖົ້ານີ້ເນາະ? <laughs> ແມ່ເຖົ້າຢາກນອນບໍ່? ຝົນຕົກລະ ຟັງສຽງຝົນ <laughs> ຟັງສຽງຝົນຈາກໆຢູ່ ຈາກຄັກເລີຍ. ນອນນີ້ ໂອ້ ນອນມ່ວນແທ້ເດ້ເນາະ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ຍາມໜາວນີ້ອຸ່ນຄັກແລ້ວ ດັງໄຟຢູ່ຫັ້ນເນາະ ດັງໄຟຢູ່ນີ້ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່ຫັ້ນ ສະບາຍ. ຫ້ອງນອນເດ້ ແມ່ເຖົ້ານອນຢູ່ບ່ອນໃດ? ນອນນີ້ເນາະແມ່ເຖົ້າ. ອໍ ແມ່ເຖົ້ານອນນີ້. ອໍ ສາວສຸກນອນຢູ່ນີ້ບໍ່? ອໍ ສາວສຸກນອນຢູ່ບ່ອນນີ້. ນ້ອງສາວເດ້ ນ້ອງສາວສຸກນອນຢູ່ໃສ?
อ๋อ สาวสุขนอนอยู่นี่เนาะ น้องแหละ น้องของสาวสุขนอนอยู่นี่ แม่เรานอนอยู่หันอ๋อ ลูกเขยมานอนอยู่พี่ <laughs> มาหยอกใช่ไหม <laughs> มาหยอกใช่ป่ะหยอกเด้อ <laughs> ลูกเขยกับ แต่งแล้วกับ ตั้งเฮือนต่างหากเองตั้งเฮือนหลังใหม่ ให้ มีห้องจักสองห้องซะ <laughs> ห้องพิเศษเด้สำหรับเขย <laughs> สาวสุข ดีใจอยู่ว่าสิมีคนมาขอเป็นเขยเนี่ยดีใจบ่ <laughs> สาวสุขหน้าหวานยิ้มงาม หน้าหวานยิ้มงามยิ้มน่ารัก ยิ้มมีเสน่ห์ นั่งไม่ได้บ่เมื่อยบ่ นั่งคัตมานเนี่ยบ่เมื่อยบ่น้องเคยนั่งแบบนี้บ่ นั่งกันมอแมบอันเป็นบ่ ได้บ่นั่งมอแมบ ลองมาดิเจ้าว่าสิงามกว่าเก่า <laughs> นั่งไม่ได้แห้งงามแห้งน่าฮักเลย ถูกเลย แห้งน่าฮักนักมาเนี่ย เคยมานั่ง โอ้ย บ้านคอยเกินมานั่งตอมมอบเนาะแต่ว่าบ้าน ทุกคนเชิญมาได้หลายเนาะ บางคนเกินนั่งมอบแมบ <laughs> แต่บ้านของบาลาดเอิญว่านั่งตอบมอบอันนี้ <laughs> อย่าหัวคันก็เด้อภาษาท้องถิ่นของไทยลาวเนาะทุกคนเนาะอุ้ย ตกใจ <laughs> ฟ้าดังทุกคน <laughs> ฟ้าดังแห้ง โอ้ดังแห้งเลยทุกคนเปี้ยงเหรอ แบบระเบิดบุบบี้แตกเลย <laughs> ตะสุกยังตกใจเนาะ <laughs> ป้าฝนตกแห้งนี่จังว่าสีซ้อนป่าได้เนาะ
น้ำก็
กระนำคุณคุณละได้คุณเนาะ อ๋อ กระนำคุณละได้เนาะ โอ้ย ทางนอกพอกันบ่ทันได้มืดคักได้ทุกคนนะ ยังเห็นวิวทางนอกโอ้ย ต้นไม้ใบหญ้าเขียวคักเลย ฝนก็ยังตกแห้งขนาดแต่ว่าลมในยุดแล้วได้ลมในเริ่มยุดแล้วเด้สังเกตเห็นผ้าม่านในบ่ได้ตีงเลยบ่ได้ตีงเลย ทุกคนนะ แต่ว่าฝนยังตก แห้งขนาดเลยจาก แต่ว่าตอนนี้ โอ้ยทุกคนคือสิคิดยังอยู่ <laughs> ยิ้มมีเสน่ห์ยิ้มน่ารัก ขนาดบ่ได้แต่งนั่นนี่ ขนาดบ่ได้แต่งโตนั่นนี่ แต่งโตเกาผมก็คักแห้งสินะฮะ ไอเจอเจ้าอยู่บุญนั่นบักไฟหั่นคือย่างไว้เลยนั่น
เมื่อส่งน้อง
อ๋อ สินำไปหาก็ยังบ่ทันก็เลยบ่ได้นำซะ <laughs> อยากเห็นเนี่ยตอนน้องเกาผมเนาะ เกาผมแห่งสีงามเนาะ <laughs> ไปกับน้องสาวบอกเหมือนนั้นฮะ ไปบุญฮะ
โด
อ๋อ ไปบุญบั้งไฟทุกคนเลยบาลาดไปมันนั้นเจอเพิ่นเนาะ ก็ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่เห็นสาวสุกย่างกายแวบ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  <laughs> เพิ่นไปกับน้องสาวเพิ่น เมื่อนั้นจักแม่นจักโมงน้องมามันนะเนาะ จักโมง
อามาวะ
น้องมาแต่บุญบั้งไฟมันนะนะ ได้บ่10 โมง
แม่10 โมงนะฮะ
อ๋อ 10 โมงเนาะม่วนบ่ม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนเนาะ ถ้าได้ผู้บ่าวไปนำแห่งสิม่วนก็หันเนาะ
โอ้ยว้าว
<laughs> โอ้ยผู้บ่าว อ๋อ ผู้บ่าวจากพี่น้องฝั่งขวาแล้วสิไปนำมันจะได้ เพิ่นสิมาขอเป็นเขยแม่เจ้า <laughs> ยิ้มมีเสน่ห์ยิ้มน่ารัก ไปเสียยาให้แล้วเราได้เพิ่นเสียยาให้ทุกคนเลย จักคนไปเสียแต่ละมือจักคนเสียยาให้อะนะ
แม่แล้วก็น้องแล้วก็สองสามคน
อ๋อ สองสามคน จักมือเสียนะ
ก็ไล่หมด
หลายมือจักมือหลายมือนะ
ได้ประมาณอาทิตย์กว่า
<laughs> อาทิตย์ปลายเนาะ
โดย
อ๋อ อาทิตย์ปลายกับราวๆประมาณอยู่ตกอยู่ประมาณ10 มื้อนี่แหละทุกคนนะ ประมาณ10หรือ10ปลายมื้อนี่แหละประมาณนั้นเนาะ อาทิตย์ปลาย สาวสุข ทั้งน่าฮักทั้งดุทั้งมั่นเนาะทั้งเก่ง หาอยู่หากินซ่อนปูซ่อนปลาเก็บผักข้างนอกมาเลี้ยงแม่เลี้ยงน้อง นี่คือวิธีตามคนในท้องถิ่นเนาะ ก็คือสาวสุขนี่แหละแบกภาระหนักเนาะพ่อเพิ่นได้แยกกันแล้วกับแม่ พ่อก็สิแม่นไปเอาเมียใหม่แล้วเนาะแยกกันได้ โอ้หลายปีแล้วแต่สาวสุขยังน้อยๆพุ่น แต่สาวสุขยังเป็นเด็กน้อยพ่อแม่แยกกันเนาะ แล้วแม่ของเพิ่นก็ยังโสดอยู่เด้ทุกคนเด้ อยากมาเป็นพ่อของสาวสุขก็ได้ <laughs> อาจจะมาเป็นเขยของแม่เล่าก็ได้เนาะ จะมาเป็นเขยของแม่สาวสุขก็ได้ เวลากสิสนับสนุนได้ทุกคนเลย งานแต่งกับจะเริ่มเชิญบาลัดนำเนาะบาลัดสิมานำมาแสดงความยินดีนำ <laughs> ยิ้มแน่ <laughs> ແບບແຕ່ລະຄືນມີບໍ່ຄົນມາລົມສຸກ? ບໍ່ມີ. ມີໃຜມາລົມເລີຍບໍ່ເຈົ້າກະ? ໂອ້ <laughs>
ໄອ້ທີ່ຫ້າງບໍ່ເບິ່ງອັນນັ້ນນະ ເພິ່ນກໍຢາກລົມໃຜເຈົ້າ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຍາກປານນີ້ໃຜຊິເອົາ ໃຜຊິໄປ.
ເຮືອນນ້ອຍກໍຢ່າເດ້ ຄັນຮັກແທ້ນີ້ເພິ່ນຢູ່ນຳໄດ້ເດ້ທຸກຄົນນະ. ນີ້ເຮືອນກໍທຳມະດາເນາະ ເຮືອນຂອງເພິ່ນປະມານ ລາວໆປະມານ 4 ແມັດເນາະ ລວງຍາວ 4 ແມັດ ເຮືອນຂອງສາວສຸກກັບແມ່ຢູ່. ລວງກວ້າງກໍປະມານ 3 ແມັດເນາະ ລວງກວ້າງນະ 3 ແມັດ. ແລ້ວກໍມີລະບຽງນຳ ລະບຽງນີ້ຫຼືວ່າເກີຍເນາະ ພາສາຜູ້ໄທ ພາສາຜູ້ໄທບ້ານຂອງລັດນີ້ເອີ້ນວ່າເກີຍ. ຈຸດນີ້ບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນນີ້ນະ ບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງເຢັນນີ້. ເກີຍນີ້ກໍຊິກວ້າງປະມານແມັດ 20 ເນາະ ຫຼືວ່າແມັດ 20 ນະ. ອັນນັ້ນເປັນສະຫວິງເດ້ ສະຫວິງ ຫຼືວ່າເຄື່ອງມືຫາປາຂອງສາວສຸກກັບແມ່ເພິ່ນເນາະ. ຫ້ອຍຕົງເຕງຢູ່. ໂອ້ ຝົນຕົກໜັກຂະໜາດ ຟ້າເລີ່ມມາມີບມາມີບຢູ່ທຸກຄົນນະ. ນອນກາງຄືນບໍ່ໜາວບໍ່ສາວສຸກ?
ໜາວ
ໜາວ. <laughs> ໂອ້ ບໍ່ໂດນໃຈເລີຍເນາະ. ລອງເກົາໆຜົມຄືເດີນຍັງໜ້າຮັກຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່? ເຮັດເກົາໆຜົມເລີຍ ມ້ວນຂຶ້ນເບິ່ງດ້ວຍຜົມ. <laughs> ຢ່າເບິ່ງສະໄຕ.
ຄືເກົ່າ
ຄືເກົ່າ <laughs> ກໍສວຍແລ້ວເນາະ ສວຍງາມໜ້າຮັກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ແນວຄົນມາໜ້າຮັກ ແຕ່ວ່າປູ້ ຂາວອີ່ຫຼີເນາະ ເຈົ້າເນາະ ສຸກເນາະ. ຂະໜາດໄປເສຍຫຍ້າໃຫ້ຕາກແດດທຸກມື້ທຸກມື້ກໍຍັງຂາວເນາະ. ຄັນຢູ່ສະໜຸກຢູ່ສະບາຍ ຢູ່ຫ້ອງແອຕະຫຼອດນີ້ ຄືເຂົາເຈົ້າ ຄືບາງຄົນເນາະ ຢູ່ໃນຫ້ອງແອຕະຫຼອດນີ້ ແຮ່ງສີຂາວເຈົ້ານະ.
ຕາກແດດຕາກຝົນ.
ອັນນີ້ຂະໜາດຕາກແດດ ຕາກລົມຢູ່ທຸກມື້ ມັນມື້ເວັນເສຍຫຍ້າໃຫ້ທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ກາງໄຮ່ກາງດອຍ ກໍຍັງຂາວປານນີ້. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳກ້ອງຂອງລັດເນາະ ລັດ ກ້ອງຂອງລັດນີ້ແບບ ມັນອັນນັ້ນເນາະ ມັນເປັນກ້ອງແບບວ່າ ບໍ່ຂໍອະນຸຍາດເຮັດຮູຄຸມຄົນນະນະ ຄວາມຊັດເຈນນະນະ ຄວາມອັນນັ້ນຫັ້ນ ແຕ່ວ່າມັນຈະບໍ່ໄດ້ປັບແບບໃຫ້ຜິວຂາວອອລ່າ. ງາມບໍ່ ໜ້າຮັກບໍ່ທຸກຄົນ? ນີ້ກ້ອງແຕ່ງ ຂາວຈັ້ວໂລດ.
โอเคไป <laughs> ว้าแม่เฒ่าให้งามคัก <laughs> โอนทุกคน ขาวจั๊วเลย ขาวคักเลยเนาะ ทั้งขาวทั้งซบแดงแม่เฒ่า <laughs> สะสุก เบิ่งยิ้มเบิ่งอัน <laughs> ตอนนี้ฝนก็ใกล้แล้วทุกคนเลย ใกล้แล้วฝนใกล้สิเศร้าแล้วเนาะเดี๋ยวมารัดก็สิได้กลับแล้วจังหน่อย ค่ำมาค่ำมาแล้วทุกคนเลย ก็ฟ้ายังดังแห้งเนาะ ฟ้ายังเริ่มแห้งยังดังแห้ง เปรียงป้างเปรียงป้างอยู่ได้ โอ้ย ฝนเฮ็ดเช่นแล้วฝนเฮ็ดเช่นแล้วบัดนี้แต่ว่าโอเคเลยทุกคนเลย หน้าบลัดก็สิได้ไถแล้วบัดนี้ ดินอ่อนคักแล้วบัดนี้ฝนตกใส่แห้งขนาดใด เดี๋ยวสิไปก้านกบเนาะมันเกิดตะแลงคันกบออกกบห้อง มาลักก็ต้องขอขอบใจ FC ที่ฝากเงินมาให้สาวสุขเด้อ500 บาทเนาะจากพี่น้องทางฝั่งขวาเนาะผู้บ่าว ที่แอบฮักสาวสุขนะ ต้องขอบอกขอบใจอีกครั้งเนาะแทนสาวสุขแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อเนาะ ก็ต้องขอบอกขอบใจอีกเทื่อหนึงเนาะ สำหรับผู้ที่ฝาก เงินฝากของมาให้สาวสุขเนาะ เราบ่ได้ว่าบ่ได้หวังหยังหลายเนาะ ชื่อก็บ่บอกได้เพิ่นบ่ประสงค์ออกชื่อออกนามเนาะ ขอแต่ว่าได้ฝากให้สาวสุขเนาะอีตนสาวสุขนะ ฝากมาให้500 บาทเนาะเอาเด้อบัดนี้สิได้อันนั้นก็ได้บัดนี้ได้ สิได้กลับแล้วได้บัดนี้
กลับบ่
เออสิได้กลับก็ได้
โอ้กลับ
ของเด้อไอ้กลับก็เด้อสาวสุขเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อลูกเคยเด้อใจหลายๆ
โดยโดยโดย
ขออยู่ดีมีแรงขอร่ำขอรวย ขอให้ได้เงินล้านเงินตื้อกว่านี้เด้อ
<laughs> สาธุ
สาธุ
สาธุผู้ใดที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์เนาะหรือว่า Subscribe ก็ขอให้โชคดีมีโชคมีชัยเนาะทุกคนเนาะ
จะเว้าหลายอยู่เว้าบ่เป็น
ให้ได้แฟนผู้ฮู้สู้ผู้งามเนาะงามคือสาวสุขนี่แหละให้ได้งามคือสาวสุขอยู่เด้อ <laughs> สาวสุขมีหยังจะฝากบ่ฝากขอบใจบ่ ว่านะแม่ ขอบใจเด้อ FC ทุกคนนั่นนี่
ຂອບໃຈເດີ້ FC ທຸກຄົນທີ່ມາ
นบคะแนนล่ะ ขอบใจ
ຂອບໃຈເດີ້ FC ທຸກຄົນທີ່ມາຮັບຊົມຄລິບເຮົາ
<laughs> ที่ฝากของมาให้สาวสุขก็เด้ ขอบใจที่ฝากเงินมาให้สาวสุข
ຂອບໃຈເດີ້ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ນ້ອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຄັນມີເວລາມາຫຼິ້ນນຳໄດ້ເດີ້.
<laughs> ໂດຍ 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 ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ເອົາ ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ. <laughs>